ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง กว่าจะสำเร็จมันต้องลำบากมาก่อนจริงหรือ หลังจากที่อาจารย์นภดลได้อ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จมาหลายเล่มนะครับ ท่านพบความจริงว่าคนสำเร็จเนี่ย มักจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ ประเภทแรกก็คือคนที่ ยากจนข้นแค้นมากๆนะครับ แบบไม่มีอันจะกินนะครับ คนประเภทที่2นะครับ คือ คนที่เป็นทายาทของเศรษฐีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเจอแบบแรกมากกว่าแบบที่2นะครับ อ้าว แล้วอย่างนี้เนี่ย คนสำเร็จจะต้องจนมากๆหรือ ทำไมไม่ค่อยเห็นจะเจอคนชนชั้นกลางที่ประสบความสำเร็จมากๆบ้างล่ะ เพราะอะไรนะ อาจารย์ท่านได้คำตอบว่าข้อแรกนะครับ คนชนชั้นกลางเนี่ยไม่ได้รวยหรือไม่ได้จนมากนะครับ แต่ด้วยความมุมานะ ความเก่ง เขาก็อาจจะประสบความสำเร็จ อันนี้ก็มีไม่น้อยนะครับ แต่เผลอๆเนี่ย อาจจะมีมากกว่าคนที่ยากจนด้วยซ้ำไปนะครับ เพียงแต่ว่าเราแค่ไม่ได้อ่านเรื่องราวของเขา เพราะมันไม่น่าสนใจนั่นเองแหละครับ แต่ถ้าลองเป็นเรื่องราวของขอทานที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะครับ ลองเอาเรื่องเหล่านี้มาเขียนเป็นหนังสือดูนะครับ หนังสือเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะขายดีกว่า ลูกวิศวกรคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่2นะครับ ก็คือคนยากจนมากๆเนี่ย คนเหล่านี้มักจะกล้าเสี่ยงกว่าคนที่มีพอกิน พออยู่พอกินนะครับ ทำไมอะหรอ ก็เพราะเขาแทบจะไม่มีอะไรจะเสียเลยไงครับ คือว่าง่ายๆ ถ้าเขาอยู่ที่เดิมเนี่ย เขาก็ต้องอดตายแน่นอน เขาจึงผลักดันตัวเองเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย เขาจึงกล้าเสี่ยง กล้าทำธุรกิจ กล้าทำการค้าขาย ถ้าเขาล้มเหลวเนี่ย เขาก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมหรอกครับ คืออย่างมากเขาก็ลำบากเท่าเดิมนั่นเองครับ แต่ถ้ามาดูคนชนชั้นกลางบ้างนะครับ คนเหล่านี้เนี่ย เริ่มจะมีพอกินพออยู่แล้ว พอเลี้ยงชีพได้ พอเลี้ยงครอบครัวได้แล้ว คงเป็นเรื่องยากนะครับ ที่เขาเนี่ยจะกล้าลาออกมาทำธุรกิจมาเสี่ยงในการทำธุรกิจเหล่านี้นะครับ เพราะถ้าเขาพลาดขึ้นมานะครับ เขาก็จะมีชีวิตที่ลำบากมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้นะครับ ก็จะมีโอกาสสำเร็จได้มากๆน้อยลงไปนะครับ ดังนั้นเรามักจะเห็นว่าคนที่สำเร็จมากๆเนี่ยครับ จะมาจากคนที่จนมากๆนั่นเอง ไม่ก็รวยมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้นะครับ เขาก็จะมีต้นทุนที่สูงมากนะครับ ถึงจะเจ๊งเนี่ย เงินเขาก็ยังมีเหลือเฟือนะครับ แต่ถ้าเป็นคนชนชั้นกลางนะครับ เช่นมนุษย์เงินเดือนที่ทำงานมั่นคงแล้วนะครับ เขามักจะติดกับดักทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะออกมาทำอะไรที่เสี่ยงนะครับ จึงไม่แปลกนะครับที่เราจะไม่ค่อยเห็นเรื่องราวความสำเร็จของคนกลุ่มนี้สักเท่าไหร่ สรุปนะครับ คนที่ยากจนมากๆนะครับ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากนะครับ เพราะเขาไม่มีอะไรจะเสียนะครับ เขาเริ่มต้นจากศูนย์ คนชนชั้นกลางนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ยากนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ คนที่รวยมากๆนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่า เพราะเขาเนี่ยไม่กลัวที่จะเจ๊งนะครับ เงินเขายังเหลือเฟือนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของอาจารย์นภดลนะครับ ไม่รู้ว่าถูกผิดอย่างไรนะครับ แต่ก็น่าจะพอจะอธิบายปรากฏการณ์ดังกล่าวได้พอสมควรนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ